ปกติใครทำเหรอครับทำประจำ
ปกติแม่ทำครับ
คุณบอยไม่ช่วยครับ
อ่า <laughs> นี่เป็นอากิโตะอันนี้อันนี้ตัวนี้ทำสี
ผมก็ต้องทำดีใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้ต้องส่งอ่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์นะจ๊ะ
เอาคุณนายรับตังค์
โอ้โห
โอ้ อย่าให้เสียชื่อนะจ๊ะ
ก็โอเค แต่ยังใช้ไม่ได้
ไหนบอกคุณแม่สิว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่เป็นคนยังไงเหรอครับ สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนได้ถึงเวลาไปหา FC แล้วนะครับเธอเขาตื่นเต้นนะต้องทำยังไง
เห็นพูดกับตัวเองเยอะมากเลยอะไรก็ไม่รู้ ยูนอดทนยูนสู้ๆนะ
แล้วก็ทุกคนเมื่อวานผมก็ไปนอนไม่กี่ชั่วโมงนะครับนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่นอย่างนี้นะวันนี้ผมไปหา FC อ่ะชื่อคุณบอยนะครับคุณบอยแถวแถวราชบุรีนี่แหละ
คุณบอยติดต่อมาทางไลน์บอกว่าอยู่แถวบ้านเราอะไรเงี้ย
ใช่ ใช
มีกิ่จกรรมอยากจะให้ทำ
ใช
คุณแม่ทำสิ่งหนึ่งอยู่อะไรอย่างงี้
่ แต่ว่าผมยังไม่บอกนะครับทุกคนแบบอาชีพอะไรทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า บาย ที่นี่บ้านคุณบอย
นี่คุณบอย
สวัสดีครับวันนี้มาหาคุณบอยนะครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
สวัสดีครับบอยครับผม
วันนี้ชวนยูมาทำอะไรคะ
ชวนคุณยุนมาเป็นลูกมือคุณแม่ครับทำบ๊ะจ่าง
ประจาง
ทำประจาง
ครับผม
ใช่ผมก็เรียกว่าอะไรดีหรอครับบอยหรือว่าคุณบอยหรือว่า
พี่บอย
คุณบอยก็ได้ครับ
คุณบอย
ครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีครับยินดีเช่นกันมากๆครับ
ยูนเขาตื่นเต้นยูนเขาตื่นเต้น
ยินดีมากๆเช่นกันครับ
ดูข้างในได้ไหมครับ
แล้วครับเชิญข้างในครับ
ไปเลย นี่คุณบอยเป็น อี พี แรกเลยนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากเลยครับยินดีมากๆเลยด้วยครับ
ใช่ <laughs>
คุณแม่คุณบอยใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาช่วยขายมาช่วยขาย
แหมมาช่วยขายแล้วจะมาตั้งแต่ตีห้า
ได้ยัง ได้ยัง
โอ้โห
กายอยู่กายอยู่ค่ะ
อันนี้อันนี้เผือก
ค่ะ
แปะกล้วยกับแห้ว นี่ก็คือไข่เค็ม
ถั่วแดงอันนี้เป็นไส้ของบ๊ะจ่าง
ตัวแดง
ค่ะ
ปกติคุณแม่ทำเยอะไหมคะวันหนึ่ง
ก็แล้วแต่ออเดอร์
เป็นร้อยลูกไหมคะ
บางทีก็เกือบ
อุ้ย
อืม
แล้วช่วงเทศกาลก็จะเยอะหน่อย
ถ้าเทศกาลก็หกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อย
ครับ
โอ้โห
ปกติใครทำเหรอครับทำประจำ
ปกติแม่ทำครับ
ไม่ทำคนเดียว
แม่จะเป็นคนทำ
อ๋อคุณบอยไม่ช่วยครับ
อ่า <laughs> เตี่ยจะเป็นคนห่อแล้วก็ก็ซื้อของของผมจะเป็นลูกมือทำขนมจีบ
เนี่ยเนี่ยนี่จะเป็นคน คือขนมจีบที่เมื่อเช้าค่ะ เอาขายแล้วนี่
อันนี้อันนี้จะเป็นฝีมือ
อันนี้เขาจะไปส่ง
ทำเอง
ห่อขนมจีบใช่ครับ
ใช่
คุณบอยทำขนมจีบ
จริงเหรอ
ใช่
แม่ทำบ๊ะจ่าง
ทำบะจ่าง
อันนี้ขายด้วยไหมครับขนมจีบ
ขาย
ค่ะ
ขายด้วยใช่ไหมครับเออฝีมือแบบ
ขายขายด้วย
professional มากเลยนะ
คุณยุนทำก็
ไม่ครับ
ฝีมืออยู่
ผมก็ไม่เคยสวยขนาดนั้นน่ะลงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ลองนั้นลองกินนะที่ยูนถามอะ
ลอง ลองเลยครับลองเลยครับ
อืมอร่อยเนาะลองชิมไหมครับหรือว่าบัว
ไม่เป็นไรครับ
ลองชิมอะไรเรา
ไป ดูลองชิมอ่ะอร่อยจริง
จริงๆต้องกินกับอันนี้
ต้องกินกับน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ แต่นุ่มนะ ร้อนอยู่เลย
ยังอุ่นๆอ่ะ
อืม
คุณพ่อทำอะไรอยู่หรอครับตอนนี้
นะ ก็งานมันน้อยก็ช่วยกันทำบ๊ะจ่าง
อ๋อ
<coughs> นั่นนี่อู่งานน้อยคนมันแยกกันหมดแล้วก็เช้ามืดมาเช้าก็ไปขายที่ตลาดนัดมาแต่ว่าที่บ้านจะขายเร็วขายหมดนี่บ๊ะจ่างก็ห้าสิบลูกก็เดียวเดียวหมดแล้วนี่
นี่ไงเธอบะจ่าง
เออนี่จะไปส่งที่สี
อ๋ออันนี้เหรออันนี้เรียกว่าปลาจังเหรอครับ
ใช่
ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ใช้ใบอะไร
อันนี้คือใบไผ่ไผ่นี่
ห่อ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใบไผ่
อ๋อต่างกันยังไงเหรอครับทำไมใช้ใบเนี่ย
นี่ใบ มันจะหอมแล้วเวลาเราห่อถ้าต้มแล้วมันจะไม่มีน้ำเข้าถ้าคนที่เขาห่อเนี่ย
คุณคุณพ่อบอกว่าอาหารจีนไงเธอบะจ่างอ่ะ
เออใช่เป็นอาหาร
เขาก็เลยใช้
อ๋อ
จีน
ไม้ไผ่
แล้วใบไผ่นี่มันมาจากเมืองจีน
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะใบไผ่ของไทยมันจะเล็ก
มันจะเล็ก
แต่ว่ามันจะหอมใช่ไหมคะ
อันนี้หอมเนาะ
ใช่ ใช่
มีกลิ่น
ใช่ไหม
หอม
เอออันนี้อันนี้มีกลิ่นอ่ะมีกลิ่นแบบ
มีกลิ่น แล้วยิ่งยิ่งนึ่งมันจะมีมีกลิ่น
ร้านเหรอครับ
ครับ
อื
หลาน
มาแล้วครับ
ม ขาวมากเลยนะ
ข่าวก็เธออีก
คุณบอยบอกว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
ดีข้าก่อนเร็วสวัสดีข้าก่อน
สวัสดีค่ะยังอ๋อสวัสดีสวัสดี
เออดีจ้า
อายุกี่ขวบเหรอครับ
แปด
ยังไม่ถึงขวบเลย
เก้าเดือน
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 เพิ่งจะเริ่มเก้าเดือน
เก้าเดือน
ยังไม่ปีเลยอ่ะ
แปดเดือนกว่า
ขายที่ตลาดอย่างเดียวเหรอครับไม่ขายออนไลน์ใช่
ทำส่งด้วย
ไปขายด้วย
ไหมครับ ส่งด้วย
ออนไลน์ก็ค่ะ
ทุกอย่างไปส่งของก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะคุณพ่อ
ครับโอ้ย
เดี๋ยวก็จะรอ
ของผมที่อันเนี้ยที่ ว่าอุบคุณยืนไว้อะผมมาทำเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับสีพวกโมเดล
โอ้ยทีม
อุ้ยน่ารัก
น่ารักนะ
อันนี้ทำเองเหรอคะ
อันนี้ของลูกค้าครับพอดีผมมาทำสี
โอ
อ๋อ
้
แต่ถ้าอันนี้ก็เป็นตัวละครในกลุ่มอันนี้เป็นพวกอ่า สาม ดี ปริ้น
ว้าเธอดูดิคุณภาพแบบ
อันนี้ทำมานานยังคะ
อ่าสองปีครับ
ผู้ชายแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งหน้าเก่งนะระบายสีเก่งนะ
<laughs> ว้า
นี่เป็นอากิโตะอันนี้อันนี้ตัวนี้ทำสี
ทำไมคุณบอยเก่งเรื่องลงสีอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนกับว่าเคยเล่นมาก่อนพวกเล่นพวกโมเดลมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
เรียนด้านนี้มาหรือเปล่าคะ
ไม่ครับไม่ไม่เรียนเลยเป็นคนชอบพวกศิลปะพวกอะไรเงี้ยครับ
คุณบอยเรียกว่าแบบผู้ชายทำเก่งก็ได้เนาะช่วยทำบะจางขนมจีบก็ทำได้ทำสีก็ได้ผมก็ยังรู้สึกอายเลยอ่ะผมก็ยังไม่ได้เก่งสักอย่างถ้าทำอย่างนี้อ่ะคุณบอยใช้เวลาประมาณไหนครับ
ขนมจีบ อันนี้เป็นงานที่ชอบ ทั่วไปวันธรรมดาอะไรเงี้ยหลังจากเลี้ยง
นาน
อ๋อ
เลี้ยงหลานแล้วแต่แล้วแต่
ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ตั้งใจแบบทาสีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
งานครับ ใช่แต่ถ้าพวกนี้ก็จะไม่ต้องไม่ต้องปานีตมากเพราะว่าพวกแนวสยองหน่อยอะไรเงี้ยครับแนว
อืม สีจะหม่นๆหน่อย
แนวผีใช่ครับ
เอาจริงๆนะบ้านคุณบอยทำหลายอย่างมากอะ
ใช
<laughs> จ่ ริงๆเออทำให้กินนะ
เขาเหรอ
ของคุณดุลก็ได้ทำอาหารทำสวนได้อย่างเงี้ยครับ
ไม่
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
งานแบบไม่ใช้ฝีมือเลย
ผมก็แบบ เก็บโมเดลนิ่มๆนะอยู่ที่เกาหลีแต่ว่าซื้อแค่สองสามตัวแล้วก็เลิกเลยเพราะว่าแบบ
สองสามตัว
ไม่มีตังค์
นี่ สองสามตัวนี่เขาเรียกว่าสะสมเหรอถามจริง
เริ่มไงกำกำลังจะเริ่ม
ได้ข่าวว่าเก็บหินไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผมรู้สึกว่าอันนี้
อันนี้เป็นตัวละครในเกมครับ
เกมใช่ไหมครับ
Genshin Impact
เติมเงินหรือเปล่าครับ
ไม่เติมครับผมผมไม่ผมไม่ได้เล่น
ผมก็เคยเติมเล่นนะแต่ว่าแฟนผมมายังไม่รู้เลยผมก็เติมเท่าไหร่
ครับ
ยูนเก่งเพราะว่าเติมเงิน
ถ้าไม่เติมแบบสู้กับคนอื่นไม่ได้ไง
ส่วนมากเก่งๆคนไทยก็เติมซะส่วนใหญ่
เติมแหลกเติมแหลก
อ่ะจริงเหรอครับ
เติมหนักมากผมว่าผมมันนี่นะ
ว่าแล้วทำไมผมก็สู้ไม่ได้
คนให้มันเข้ากันมีการ
อ๋อเหมือนเหมือนแบบข้าวผัดอย่างนี้เหรอ
ใช
อ๋อ่ปกติดูวิดีโอคลิปของผมแล้วก็เข้าใจเข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ
ที่จริงก็เข้าใจนะคะเพราะว่าพี่ยุนก็พูดชัดอยู่นะ
อ๋อจริงเหรอครับทุกครั้งผมก็ห่วงอยู่อ่ะตอนออฟวิดีโอคลิปใช่ไหมครับเข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็จะมี จะมีแค่นิดหน่อยที่เพี้ยนนิดๆเสียงสูงนิดๆอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเอง
อันนี้ต้องขายพรุ่งนี้หรือเปล่าครับ
ก็ทำส่ง
ทำส่ง
ทำซองผมก็ต้องทำดีใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้ต้องซองอ่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์นะจ๊ะ
โอเคโอเคเขาตั้งใจนะคนที่มีอาชีพทำบ๊ะจ่างอย่างนี้ใช่ไหมครับปกติกินไหมครับรู้สึกแบบเบื่อไหม
ก็มีกินบ้าง
กินนะคะแต่จะไม่กินทุกวันเพราะว่าเห็นแม่เขาทำบ่อยเราก็จะไม่ไม่กินอย่างเงี้ย
ใช่
ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นพิเศษให้คุณ
ให้ยูน
ให้ยูน อายูนไปใส่มะพร้าวอ่อน
อืม
ใส่มะพร้าวอ่อนพิเศษ
อ๋อจริงเหรอครับ
ใส่ไปเลย
เอาคุณนายรับตังค์
โอ้โห
โอ้ เธอ
ของ
ต้องเป็นแบบนี้นะรู้ไหม
คุณพ่อสวีทมากนะเมื่อกี้อะ
ถ้าแบบปกตินี่ขายตกลูกละเท่าไหร่คะ
ตกลูกหนึ่งสามสิบบาทถึงสามห้าบาท
แล้วถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ
ถ้ามะพร้าวอ่อนนี่สี่สิบ
สี่สิบบาท
ใช่
ปกติจะห่อเป็นใบใบไผ่แต่วันนี้พิเศษก็คือใส่ใน
ใช่ นี่จะใส่อย่างนี้นะคะ
มะพร้าวอ่อน
อ๋อมะพร้าวอ่อน
อ่า
อันนี้เป็นสูตรที่อะไรรู้ป่ะเพิ่งจะคิดค้นนะคะ
ใช่อันนี้เราจะใส่ถั่วแดงด้วย
แล้วก็ใส่ข้าวอีก
เพิ่ม ข้าวเหนียวเพิ่มพอข้าวเหนียวเพิ่มเราก็จะมีนี่ไข่
ไข่แดง
เหมือนแบบว่าใส่กับแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ปิดปิดด้วยข้าวอะไรเงี้ย
แดง อ่า สักหนึ่งใช่ใช่อันนี้คือเห็ด
อ๋อ เห็ด
ใส่นิดนึง อันนี้มีเศษเปลือก ปิดด้วยข้าวอีกทีนึง
โอ้อันนี้หนึ่งลูกอ่ะกินหนึ่งลูกก็อิ่มนะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
ว้าวลูกอิ่มอิ่ม
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ปิดด้วยอันนี้อีก
โอ้ข้างในไส้ไส้เยอะนะ
ใส่เยอะ
ไส้เยอะ
โอ้
นี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เชียร์ตัวเอง ใครทานก็จะบอกโอ้ไส้เยอะมาก
ไส้เยอะ
โอ้ใช่ ใส่มะพร้าวอย่างนี้แบบน่ารักเนาะ
น่ารักไหม
น่ารักครับ
น่า
ไปลองห่อไปด้วย
หนูไม่เคยเห็นนะคะบ๊ะจ่างใส่มะพร้าวเนี่ยครั้งแรก
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่มีก็ก็ถึงบอกคิดค้นสูตรใหม่
ค้นสูตรใหม่ครั้งแรกนะจ๊ะเขาไม่เคยเห็นเหมือนกันเออ
ถ้าใส่อยู่ตรงนี้อะแบบหอมมะพร้าวด้วยใช่ไหมครับหรือว่าอะไร
ใช่มันจะหอม
ใช่
ได้กินเนื้อ
มะพร้าว
ไหมครับ
มะพร้าวอ่อนด้วย
อืม
คุณแม่ผมก็ขอถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะถาม
คุณแม่เป็นเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
เป็นลูกครึ่งจีน
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้เห็นไหมว่าผิวแบบขาวขาวเห็นไหมรู้สึกดูแบบหมวยหมวยนะ
<laughs>
หมวยหมวย
เพิ่มกลิ่นของใบไผ่ลงไปด้วยนะ
ปิดด้วยใบไผ่เพื่อจะได้หอม
ใช
อ๋
่
ใบไผ่
ออันนี้ก็คือปะจังธรรมดาใช่ไหม
ปิดเข้าไป
ใช่บ๊ะจ่าง
ครับ
ใช่
ทั่วไปจะใช้ใบไผ่
ทั่วไป
โอเค
เดี๋ยวจะให้ลองเลยเพราะว่าไปไปสอนเด็กนักเรียนมาแล้วที่เขามาขอสูตร <laughs>
หนู แม่สอนฟรีเหรอคะเนี่ย
ไม่ฟรีค่ะ
<laughs> ใครอยากเรียนสูตรบ๊ะจ่างต้องมากับหาคุณแม่
ค่ะ แปะกล้วยกุนเชียง อันนี้วิธีห่อ
ปิดก่อน
พับลงมา มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มองว่ามองว่าง่าย
แล้วก็ผูกเชือก
ค่ะ
ต้องมี
อ๋อ
เชื่อ
ที่แขวนด้วยนะเห็นไหม
ค่ะ
ได้แล้วหนึ่งลูก
ค่ะ
อย่าให้เสียชื่อนะจ๊ะ
ก็โอเค แต่ยังใช้ไม่ได้
<laughs> วันนี้ผมก็แค่เรียนรู้ไว้ดีกว่า น่าจะช่วยแล้วก็แบบเสียชื่อนะ
อย่า
อันนี้เป็นซึ้งซึ้งใหญ่ครับก็เลยต้องใช้แบบเตาใหญ่
อ๋อ
เราปรับมาเป็นนึ่ง
ประมาณใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
อ่าครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงได้ถึงเวลาแล้วกินบะจ่าง
นี่ แม่ตัดให้ด้วยนะ
อืม <laughs> โอ้ยแกงนิดเดียวก็หอมแบบอื้อหือได้กินเลยอ่ะ
ถูกไหม
ไป
เยอะมากนะห่อแน่นจริง
เยอะมากเธอดูดิ กินอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
จ้ะ
ใช่
นี่ไงพี่
คุณเชียงคุณเชียงกับอะไรนะหมู
เริ่มกินคำโตๆอืม
ไหนบอกคุณแม่สิว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โอ้โหคุณแม่คุณแม่เป็นคนยังไงเหรอครับ
<laughs>
อร่อยนะแบบผมนะ
อ่า
ผมด้วยแล้วก็แบบเคี้ยวได้เป็นหลายอย่างอ่ะ
หอม หอมเห็ดด้วยนะ
อืม
นี่เธอไข่แดงอยู่ตรงนี้อร่อยกินไข่แดงอ่ะจุกจิกจุกจิกเยอะนะ
อืม
อืม
อืมข้าวเหนียวมันจะเหนียวมะ
อืม
กินคำใหญ่มากเลยสี่คำหมด
คุณแม่ใส่แบบเยอะใช่ไหมข้าวเหนียวกับไส้เยอะใช่ไหมยัง
ปกติห่อเดียวเขาก็อิ่มแล้ว
พอเยอะก็อิ่มนะ
พอเดียวก็อิ่มแล้ว
มันเพราะว่าแน่นขนาดนี้
อืมดูไม่ดีไหมคุณแม่นั่งโฮอยู่เขาก็นั่งกิน
อ้าวไม่เป็นไร
ทำให้กินสดๆไง่
ใช
ขอเขาขอโทษนะของเธอไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวค่อยกินที่บ้าน
<laughs>
แต่เรามาช่วยแต่ว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เนาะ
<laughs>
ผมจะกินอย่างเดียวนั่งอยู่ข้างๆอันนี้คือช่วยคุณแม่ใช่ไหมครับ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจอันนี้ก็ช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ช่วยคุยไม่ให้เหงาไม่ให้ง่วง
<laughs> ใช่ผมรู้สึกวันนี้แบบไม่ช่วยเยอะ
ไม่เป็นไรโอ้โหมาก็ดีใจแล้วโอ้ยยินดีมากเลย
ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
นี่ได้ของกลับบ้านด้วย
สา
เออ
เธอ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีมากๆเลยครับขอบคุณมากมาก
ค่ะ ขอบคุณมากยินดีมากเลยโอ้
ขอบคุณนะคะที่
นะครับ
โหขอบคุณมาก
ให้มาทำกิจกรรมที่บ้าน
ขอบคุณมากครับ
ใช
แบบ
ขอบคุณมากครับ
่
ว่างๆก็มาเที่ยวใหม่นะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆเป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เหรอตอนแรกอ่ะผมก็แบบตื่นเต้นคุณบอยแบบคนยังไงบ๊ะจ่างคืออะไรแบบทุกอย่างแบบ
เป็นสิ่งใหม่
ตื่นเต้นอ่ะแต่ว่าไปเจอคุณบอยปุ๊บรู้สึกดีนะครอบครัวคุณบอยอ่ะรู้สึกแบบเคยรู้จักมาก่อนนะครับทุกคน
อืมเหมือนรู้จักกันมาก่อน
คุณแม่ก็แบบ friendly อธิบายให้แบบดีๆใช่ไหมครับใจเย็นๆอะไรเงี้ยเขาคิดว่าแบบโอปป้าไปหา
ใจเย็น
FC อันเนี้ยเขาชอบนะ
ๆอืม
เออผมชอบนะครับทุกคน
ทำให้เธอมีความสุขด้วยแล้วก็ เอฟซี
ใช่
ก็มีความสุขด้วย
ใช่ ถ้าคนที่อยากจะสนใจเกี่ยวกับบ๊ะจ่างหรือว่าแบบทาสีขนมจีนติดต่อคุณบอยได้นะครับ
ไม่ได้ทาสีขนมจีนทาสีแล้วก็เรื่องขนมจีนขนมจีบ
<laughs> ขนมจีบ บ๊ะจ่างหรือว่าทาสีถ้ามีคนสนใจอ่ะติดต่อคุณบอยได้นะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าบ้านใครกิจกรรมน่าสนใจส่งไลน์หรือว่าอีเมลให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหา FC ด้วยโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ